พลังของการคิดบวกซ้ำๆทำให้สำเร็จไวได้ทำแบบนี้ครับ ผมโอปป้าอิสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของการคิดบวก แล้วมันจะทำให้เราสำเร็จเร็วขึ้นได้อย่างไรนะครับ ต้องบอกเลยว่าการคิดบวกหรือการคิดซ้ำในเรื่องที่เราต้องการผลลัพธ์จะทำให้เราได้ผลลัพธ์นั้นจริงๆครับจิตของเรานะครับมีอยู่สามจิตนะครับในเรื่องของอันนี้โอป้าจะ matching กับ เอ็น แอล พี ให้ละกันนะที่โอป้าเรียนมาจิตของเรามีอยู่สามจิตครับจิตแรกก็เรียกว่าจิตรู้สำนึกครับหรือ conscious mind มีหน้าที่ตัดสินใจในการคิดรู้สึกพูดและลงมือทำแน่นอนครับจิตรู้สำนึกเนี่ยมีหน้าที่นะครับในการรับเอฟเฟกต์จากโลกภายนอกให้กับคุณผ่านสิ่งที่เรียกว่าประสาทสัมผัสทั้งห้าและมันก็จะก่อเกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่าอารมณ์ และไอ้เจ้าตัวอารมณ์นี่แหละครับมันก่อให้เกิดความคิด และความคิดก่อให้เกิดความเชื่อเมื่อสิ่งใดที่แล้วแต่ที่คุณคิดและคุณเชื่อซ้ำๆมันจะถูกป้อนโปรแกรมไปยังจิตที่สองครับที่เรียกว่าจิตใต้สำนึกครับหรือ unconscious mind ซึ่งมีหน้าที่ yes and more มีหน้าที่ให้และให้มากกว่านะครับในสิ่งที่คุณอาจจะร้องขอและไม่ได้ร้องขอคือบางทีอ่ะเราไม่รู้ว่าเราคิดถึงเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องดีหรอกแต่มันคุณไปคิดอ่ะมันก็จะดึงดูดเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวจิตรู้สำนึกมันมีหน้าที่กรองนะครับว่าคุณคิดอะไรคุณพูดอะไรคุณรู้สึกอะไรคุณทำอะไรแล้วคราวนี้เมื่อเราคิดอย่างนั้นเนี่ยซ้ำๆมันก็จะทำให้ส่งผลให้ถูกป้อนโปรแกรมมายังจิตใต้สำนึกครับแต่จิตใต้สำนึกน่ะมีหน้าที่ให้นะครับและให้มากกว่าในการไปดึงดูดสถานการณ์ผู้คนเหตุการณ์ต่างๆเพื่อทำให้คุณได้รับประสบการณ์ในเรื่องที่คุณจัดรูปแบบซ้ำๆซึ่งเวลาที่ความคิดนั้นมันถูกป้อนเข้ามาในจิตใจและร่างกายเรานะครับสมองของเราหรือจิตของเราเนี่ยมันจะมีหน้าที่เก็บอารมณ์และเก็บเหตุการณ์เหล่านั้นเป็นแฟ้มอารมณ์ครับและแน่นอนแฟ้มอารมณ์ความรู้สึกที่คุณเก็บคุณต้องมั่นใจนะว่าคุณมีแฟ้มอารมณ์ที่เป็นชุดบวกมากกว่าถ้าเกิดว่าคุณเก็บลบหรือคิดเกี่ยวกับในเชิงลบมากกว่ามันก็จะเก็บเป็นแฟ้มอารมณ์ลบเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะสังเกตเห็นว่าคนสำเร็จเนี่ยทำไมสำเร็จแล้วสำเร็จอีกทำไมคนจนแล้วก็จนอีกนะคะเพราะว่าคนจนก็เชื่อว่าเงินหายากอยู่อย่างนั้นคิดซ้ำมาทั้งชีวิตคิดมาเยอะๆนะครับแต่พอคุณไปเจอในเรื่องของคนสำเร็จทำไมคนนี้มันรวยเอารวยเอาเหมือนไม่ทำอะไรเลยทำไมรวยจังเป็นเพราะว่ามันเริ่มต้นจากจุดที่เรียกว่าความคิดก่อนครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่อ่านหนังสือบ่อยๆคุณจะเห็นเลยว่าเคล็ดลับของความสำเร็จของเศรษฐีแต่ละคนมาจากความคิดครับเพราะเขาคิดว่าเขาทำได้เพราะเขาคิดว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นการที่เราคิดว่าทุกอย่างเป็นไปได้มันเสียอะไรไหมครับไม่เสียนะครับเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่กลัวที่จะคิดใหญ่กลัวที่จะฝันใหญ่กลัวที่จะคิดบางอย่างซ้ำๆเช่นสิ่งที่เราอยากได้จนไม่กล้าคิดรู้สึกอ่อนน้อมถ่อมตัวกับความฝันของตัวเองแต่จริงๆแล้วนะครับฝันเล็กก็ตายฝันใหญ่ก็ตายคิดไปเถอะครับคิดไปให้มันคุ้มค่ากับการมีชีวิตของเรานะครับเพราะเมื่อไรที่คุณโปรแกรมอย่างเงี้ยใส่จิตใต้สำนึกซ้ำๆว่าฉันทำได้ฉันเป็นได้ฉันเป็นนักพูดที่เก่งมากอ่าฉันสามารถที่จะไปสัมมนานี้ได้ฉันสามารถที่จะเป็นคนแบบนี้ฉันสามารถที่จะรวยแบบนี้ พี่เชื่อไหมครับ โอป้าเนี่ยป้อนโปรแกรมตัวเองเนี่ยในตอนเอ่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ ว่าอยากจะเรียนคอร์ส Quantum Leap ของ T. Harv Eker แล้วก็อยากจะเรียน Business Mastery ที่เป็นคลาสของ Tony Robbins แน่นอนครับ จริงๆแล้ว Tony Robbins ก็มีหลายคลาส แล้วโอป้าก็ลงเรียนคลาสใหญ่หนึ่งในนั้นก็มี Business Mastery โอป้านะครับติดรูปภาพไว้ที่ทางออกของห้องนอนนะครับ ซึ่งเป็นผนังเนาะโอป้าก็จะเห็นมันทุกๆวันครับ แล้วโอป้าก็มักจะคิดซ้ำเสมอว่า ฉันได้เรียนคอร์สของเขาแล้ว ฉันได้เรียนแล้ว ฉันได้เรียน Quantum Leap ของ T. Harv แล้วฉันได้เรียนโทนี่แล้ว แล้วฉันคู่ควรกับการไปเรียน ถ้าไม่ใช่ฉันแล้วจะใครล่ะ เราก็โปรแกรมตัวเองซ้ำๆครับ คิดบวกว่าเฮ้ยมันจะมีเงินก้อนส่งเข้ามาให้เราได้แบบไปโรงเรียนนะ ซึ่งในตอนที่เราเริ่มคิดนะครับ ตอนนั้นยังไม่ได้มีทุนเรียนเลยต้องใช้คำว่าติดลบด้วยซ้ำนะครับแต่คราวนี้เนี่ยพอเราคิดซ้ำๆบ่อยๆนะครับ จนเราก็จิตเรานะครับมันถูกป้อนในเรื่องของการอยากปรารถนาที่จะไปเรียนไอ้ตัวนี้ถูกป่ะมันก็เลยทำให้โอป้านะครับ การกระทำเกิดขึ้นคือไปค้นหา Google ครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ ค้นหาคำว่าคอร์สของ T. Harv กับตัวของ Tony Robbins ซึ่งมันก็โชว์เป็นเรื่องของใบประกาศ ถ้าเกิดว่าเราเรียนคอร์สของ T. Harv Eker มันจะมีคอร์สหนึ่งที่เรียกว่า Train the Trainer มันจะมีใบประกาศนะคะ ที่เป็นรูปที่ Google นะครับ โอป้าก็ลบชื่อคนอื่นออก <laughs> แล้วก็เอาชื่อโอป้าใส่นะครับพลังคณะพิรมยานนท์ปรากฏว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอต่อมาครับภายในระยะเวลาแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้น โอป้าสามารถที่จะขายของนะครับ ก็คือขายพวกสินค้าขายคอลลาเจนด้วย แล้วก็ขายคอร์สออนไลน์เนี่ยผสมกันไปนะครับทำให้โอป้ามีเงินก้อนหนึ่งนะครับที่จะไปลงเรียน T. Harv Eker นะครับ แล้วลำดับต่อมาเนี่ยที่โอป้าเพิ่งลงเรียนใหม่ๆก็คือโทนี่โรบินนะครับ เห็นไหมครับว่าพลังของการคิดบวกซ้ำๆนะครับโอป้าคิดเลยว่าฉันคู่ควรฉันทำได้ฉันต้องได้ไปเรียนสิ่งนี้สิ เพราะถ้าฉันได้เรียนมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอป้าก็พยายามใส่ในเรื่องของ Big Why เยอะๆนะครับคือป้อนโปรแกรมตลอดว่าฉันเรียนได้ ฉันไปได้ฉันทำได้ คือใส่อย่างนี้มาตลอดเลยครับ คือเห็นหน้าเขาเนี่ย คือต้องใช้คำว่าทั้งวัน เพราะว่าโอป้าก็ทำงานในห้องของโอป้าถูกป่ะ แล้วรูปนี้มันก็ติดอยู่ตลอดเวลานะครับ เรามองเงยหน้าขึ้นไปก็เห็นละตอนนอนก็ยังเห็นอีกนะครับ คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้องต้องเห็นกันและกันนะครับ กับรูปพวกนี้ มันเป็นการโปรแกรมแบบนี้เลยให้เราแบบคิดไปในว่าเป็นไปได้นะนะครับ จากนั้นเนี่ย จิตใต้สำนึกนะครับ อย่างที่บอกคุณจะต้องระวังอย่างหนึ่งก็คือว่า มันไม่มีหน้าที่แยกแยะความดีความชั่ว หรือสิ่งไหนดีไม่ดี เพราะฉะนั้นคุณต้องระวังในเรื่องของการคิดนะครับ พยายามคิดแต่สิ่งที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นเท่านั้น โฟกัสไปที่ outcome ของคุณเท่านั้นครับ ถ้าเรานะครับ โฟกัสแต่สิ่งที่เราต้องการแน่นอนครับ ไอ้ตัวปัญหามันจะเริ่มจางหายไป เพราะอะไร มันไม่มีพลังมากพอที่จะมารบกวนคลื่นสมองของเรา อันนี้เป็นเรื่องจริงเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าโอป้าคิดมากว่าเฮ้ยจะเอาตังค์มาเรียนจากไหนนะครับ มันจะเป็นความวุ่นวายในจิตใจมากเลย แต่ตอนนั้นครับสงบนะครับสงบในจิตใจต้องใช้คำนี้แล้วก็คิดแค่ว่าทำได้ได้เรียนแน่นอนได้เรียนปีนี้ต้องปีนี้เท่านั้นแล้วแล้วย้ำกับตัวเองด้วยนะว่าปีนี้เท่านั้นปรากฏว่ามันก็ได้จริงๆนะครับแล้วคราวนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าจิตใต้สำนึกเนี่ยได้รับการป้อนโปรแกรมบ่อยๆจากการกรองของจิตรู้สำนึกมันจะมีจิตที่สามครับที่เรียกว่าสนามจิตสนามจิตบางคนก็เรียกว่าสนามแม่เหล็กบางคนก็เรียกว่าคลื่นออร่าเนาะถ้าใครเรียนจูนจิตคือจะเรียกอะไรก็ได้บางคนก็เรียกลำแสงก็แล้วแต่นะครับเอาเป็นว่ามันคือสนามแม่เหล็กกันแล้วกันมันจะออกไปดึงดูด เหตุการณ์ผู้คนสิ่งต่างๆที่จะต้องเกิดขึ้นกับชีวิตคุณตามสิ่งที่คุณได้รับการโปรแกรมมาเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับคุณต้องระวังมันไม่มีหน้าที่รับผิดชอบในสิ่งที่เป็นบวกหรือเป็นลบคุณจำเป็นมากที่จะต้องคิดบวกเท่านั้นเพื่อให้คุณสำเร็จเร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสนามจิตมีหน้าที่ไปดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดกันยกตัวอย่างเช่นไก่ก็จะดึงดูดไก่ครับไม้ก็จะดึงดูดไม้ไม้จะไม่ดึงดูดเหล็กเหล็กก็จะไม่ดึงดูดไม้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่เหมือนกันมันโลกใบนี้มันจะดึงมาเหมือนกันแสดงว่าถ้าคุณป้อนโปรแกรมในความเป็นบวกรู้ไหมครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนที่โอป้าบอกว่าอยากจะเรียนใช่ไหมครับมันทำให้โอป้าอยู่ๆก็คิดไอเดียเกี่ยวกับการทำคอร์สออนไลน์ออกมานะครับก็คือตอนนั้นเนี่ยทำคอร์สสอนสร้างคอร์สออนไลน์แล้วก็ทำสัมมนารุ่นแรกนะครับมันทำให้โอป้าคิดโปรแกรมว่าเออฉันจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ฉันเนี่ยมีเงินก้อนขึ้นมาแล้วอีกอย่างฉันก็ได้ช่วยคนไปด้วยนะนะครับทำให้ตอนนั้นนะครับก็มีไอเดียขึ้นมาเยอะเลยครับเพราะว่าเราอยากจะได้เงินถูกไหมครับอยากจะมีรายได้ไปเรียนนะครับก็ทำให้เกิดไอเดียสร้างสรรค์ขึ้นมาแล้วก็ได้ค้นพบนะครับว่าเพื่อนของเราก็แนะนำเหมือนกันนะครับว่าให้ทำแบบนู้นแบบนี้นะครับเพื่อที่จะมีรายได้เยอะขึ้นมันก็จะมีคนเข้ามาแนะนำโดยที่เราแบบไม่ได้ตั้งตัวมันมาเองนะคะพี่คือปกติบางคนนะยกตัวอย่างเพื่อนโอป้าเนี่ยครูซ่าเนี่ยก็เรียนโค้ชด้วยกันแต่พอเราแบบเรียนจบเนี่ยเราก็แยกย้ายกันทำงานถูกไหมครับเขาไม่ได้คุยกับโอป้ามา ครึ่งปีเกือบปีแล้วอะแล้วมีอยู่ๆวันหนึ่งครับเขาก็โทรมาหาโอป้าครับโอป้าเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่าเออคือเพื่อนก็โทรมาหาเรานะครับ แล้วเขาก็พูดนะครับแบบ input พลังงานเราเงี้ยเป็นต้นคือเราสองคนจะชอบ input พลังงานให้กันและกันปรากฏว่าเห็นไหมครับพอเวลาเราอยากได้คำตอบเรื่องอะไรอ่ะอยู่ๆมันก็มีคนโทรมาทั้งที่แบบโหร้อยวันพันปีเพื่อนไม่ได้ติดต่อมาแบบสักพักแล้วนะครับเพราะว่าเขาก็จะยุ่งงานของเขานะครับแต่ละคนเนาะ เห็นไหมครับอยู่ๆผู้คนก็ดึงดูดมาหาทั้งที่แบบโอ้โหไม่ได้จอยกันแบบเป็นเกือบปีละนะครับแล้วไม่แค่นั้นครับเราก็ยังเห็นนะครับในเรื่องของการดึงดูดยกตัวอย่างเช่นตอนนั้นเนี่ยมันไปดึงดูดในเรื่องของเอ่อพวกสื่อโฆษณาที่เขาอาจจะยิงแอดมาอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับคือวันนี้มันจะเป็นด้วยการยิงแอดหรืออะไรไม่รู้แต่โอป้าว่ามันก็เชื่อเรื่องการดึงดูดนะเพราะว่าตอนที่โอป้าไม่ได้คิดถึงสิ่งนี้มันก็ไม่เจอสิ่งนี้เลยนะแต่พอโอป้าคิดซ้ำๆว่าโอป้าอยากจะเป็นคนสำเร็จแบบนู้นแบบนี้มันก็เจอแต่เรื่องราวคนสำเร็จและแน่นอนมันไม่ได้เจอแค่ T. Harv Eker กับโทนี่มันก็จะมีหนังสือสมมติว่าโอป้าจะไปซื้อของ Lazada อย่างเงี้ยมันก็จะโผล่เด้งขึ้นมาว่าโอเคคุณซื้อหนังสือพัฒนาตัวเองหน้าความสำเร็จไหมเนี่ยมันมีแต่คำว่าสำเร็จสำเร็จสำเร็จโผล่มาไม่ว่าจะเป็นหนังสือผ่าน Lazada การยิงแอดโฆษณาหรือเพื่อนโทรมาหา เงี้ยเป็นต้นหรือบางทีก็อยู่ๆไลฟ์สดใครบางคนที่เป็นเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองด้านความสำเร็จการคิดบวกมันก็เด้งขึ้นมาพี่นะครับคือบางคนจะเรียกว่ากฎแรงดึงดูดก็ได้นะครับหรือบางคนจะเรียกเป็นแบบไหนก็ได้แต่แต่มันจะไม่ว่าจะเป็นกฎอะไรแต่มันดีกับดีต่อใจเราดีต่อร่างกายเราดีต่อชีวิตเรา อนุญาตให้มันเข้ามานะครับความสำเร็จ ความสำเร็จเนี่ยเป็นเรื่องที่ การอนุญาตจริงๆนะครับถ้าเราอนุญาตให้เราคิด คิดแบบไร้ข้อจำกัด แล้วก็คิดซ้ำๆย้ำๆจิตใต้สำนึกนะครับถ้าเราคิดในเชิงบวกและป้อนโปรแกรมที่ซ้ำๆย้ำๆมันจะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าความเชื่อที่แข็งแกร่งและแน่นอนครับคนที่เขาคิดถึงความเป็นไปได้คิดถึงความสำเร็จทำไมคนเหล่านั้นถึงเชื่อว่าทำได้เพราะเขามีความเชื่อที่แข็งแกร่งเพราะฉะนั้นฝึกเรื่องนี้กันนะครับทุกๆเช้าหรือก่อนนอนหรือระหว่างวันก็ได้คิดถึงสิ่งที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นเท่านั้นเพราะจิตใต้สำนึกจะให้ในสิ่งที่คุณร้องขอเหมือนกับเจ้ายักษ์ในตะเกียงของอลาดินเลยสวัสดีครับ